พิมรี่พายทุ่มครึ่งล้านติดตั้งไฟฟ้าบนดอยจุดไฟฝันเพื่อเด็กน้อยที่แทบไม่เคยมีฝัน พิมรี่พายนับเป็นแม่ค้าเน็ตไอดอลและยูทูบเบอร์ชื่อดังแห่งยุคนะครับ ด้วยคาแรคเตอร์ที่พูดจาโผงผางอาจจะไม่ค่อยลื่นหูเท่าไหร่ แต่ทุกคำของเธอนั้นล้วนมีแต่ความจริงใจ นอกจากนั้นจะขายของแล้วพิมรี่พายมักจะช่วยเหลือสังคมอยู่เสมอนะครับ โดยวิธีต่างๆของเธอในแบบฉบับของเธอจนทำให้หลายคนหลงรักเธอโดยไม่รู้ตัวล่าสุดนะครับ 8 มกราคม พิมรี่พายได้อัปโหลดคลิปวิดีโอที่ชื่อว่าสุขสันต์วันเด็ก พิมรี่พายจัดใหญ่ให้น้องบนดอยสูง โดยเธอและทีมงานได้เดินทางไปที่หมู่บ้านแม่เกิบ ตำบลนาเกลียน อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อนำของไปแจกให้กับเด็กๆนะครับ ซึ่งพิมรี่พายเนี่ยบอกว่าเธอไม่เคยรู้มาก่อนว่าจะมีสถานที่แบบนี้ในประเทศไทย ครูเจตครูที่สอนที่นี่บอกว่าเด็กๆที่นี่ไม่มีความฝัน เพราะเขาไม่เคยเห็น ไม่เคยจินตนาการออกว่าถ้าตัวเองเรียนต่อแล้วจะเป็นอย่างไร เพราะไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีแม้กระทั่งไฟฟ้าใช้ พวกเขาอยู่ในโลกแคบๆ เมื่อถึง1 ทุ่มก็เข้านอนเพราะไม่มีอะไรทำ เมื่อไปถึงพิมรี่พายได้รับประทานอาหารพิเศษจากชาวบ้านที่ทำมาจากหนูปรุงด้วยเกลือและผงชูรส ในตอนนี้นะครับพิมรี่พายเนี่ยได้ถามเด็กคนหนึ่งว่าหนูเคยกินไข่เจียวไหมลูก เด็กคนนั้นเนี่ยตอบกลับมาว่าไม่เคยกิน จากความตั้งใจแรกที่พิมรี่พายแค่จะนำของมาแจกเมื่อเธอเห็นชีวิตความเป็นอยู่ของเด็กๆแล้ว เธออยากจะช่วยให้มากกว่านี้และยั่งยืนกว่านี้ เธอจึงทุ่มเงิน 500,000 บาทนะครับเพื่อนำแผงโซลาร์เซลล์มาติดตั้ง พร้อมด้วยรองเท้าอุปกรณ์ปลูกผักต่างๆ เพื่อที่เด็กๆและชาวบ้านที่นี่จะยังสามารถใช้ประโยชน์ต่อไปได้อย่างยั่งยืน แม้ว่าเธอเนี่ยจะไปจากที่นี่แล้วก็ตามนะ และในช่วงค่ำพิมรี่พายก็ได้จัดเซอร์ไพรส์ให้กับเด็กๆ โดยเผยทีวีเครื่องใหญ่และติดไฟสว่างทำให้เด็กๆ ต่างตื่นตาตื่นใจ พิมรี่พายชี้ไปที่ทีวีและถามเด็กๆว่า รู้ไหมว่ามันคืออะไร แน่นอนว่าเด็กๆตอบว่าไม่รู้ เพราะพวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน พิมรี่พายบอกกับเด็กๆว่ามีอาชีพมากมายอยู่ในนั้น เด็กๆสามารถเปิดดูได้ เพื่อที่จะได้รู้ว่าตัวเองมีความฝันอะไรและโตขึ้นอยากจะเป็นอะไร หลังจากที่พิมรี่พายได้มอบของขวัญสุดพิเศษให้กับเด็กๆแล้ว เธอบอกว่าเงิน 500,000 ที่เธอจ่ายไปนั้น คุ้มค่ายิ่งกว่าอะไร เธอไม่เคยจ่ายอะไรที่คุ้มไปมากกว่านี้ หวังว่าทีวีเครื่องนี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆได้บ้าง มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน